สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ของหลวงสิทธิการนะครับ เป็นพระสมเด็จสองหน้า ซึ่ง ค่อนข้างจะพบเจอน้อยนะฮะเพราะว่า พระยุคกลาง พระของหลวงสิทธิการ จะสร้างน้อยกว่าพระยุคปลาย ซึ่งเป็นยุคของหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ เอกลักษณ์ของ พระแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการก็ดูได้จาก ฐานสิงห์นะฮะโดยเฉพาะหัวฐานด้านขวา อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะจับให้แม่นนะฮะ รูปทรงจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พระพักตร์ จะใหญ่นะครับ พระเกศองค์นี้ จะหลดซุ้ม อีกด้านหนึ่งก็จะหลดซุ้มเช่นเดียวกันนะฮะเป็นพุทธศิลป์จำลองมาจาก พระพุทธรูปยุคอู่ทองนะครับ การนั่งนะฮะเราจะไม่เห็นพระบาทซ้าย แล้วก็หน้าแข้งซ้ายจะใหญ่กว่าพระยุคปลาย ฐานล่างสุดตรงกลางฐานก็ไม่มี ร่องรอยยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเป็นพระแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจตนัยพระยุคปลาย ตรงกลางฐานจะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาว อันนี้เป็นจุดที่เรามา ดูในข้อแตกต่าง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือจะไม่มีเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ องค์นี้นะฮะถูกลงรักไว้นะฮะ แล้วก็ลักก็หลุดล่อนไปบางส่วน แล้วก็ เราจะเห็นน้ำลักสีเหลืองคลุมเนื้อพระไว้นะครับ เป็นพระที่ ดูง่ายนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนก็คือมีรอยแตกทั่วทั้งองค์ อันนี้เป็นลักษณะของ พระสมเด็จที่สร้างด้วยเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ถ้าองค์ไหนไม่มีรอยแตก หรือผิวเรียบตึงนะฮะ ก็ต้อง วิเคราะห์พิจารณาดูดีๆนะฮะ ว่า จะมีอายุเก่าถึงยุคหรือเปล่านะครับ ช่วงหน้าอกก็สำคัญนะฮะ เพราะว่าหน้าอก ของพระแม่พิมพ์หลวงสิทธิการจะเป็น หน้าอกที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะฮะ ถ้าท่านเห็น บ่อยๆก็จะจำได้นะครับ อันนี้ถ่ายด้านข้างนะฮะของพระทั้งสององค์นะครับ รู้สึกองค์นี้นะฮะ จะมีเส้นแซมใต้ตักก็คือเป็นพระสมเด็จพระประธานนะครับ มองจากรูปภาพเราจะเห็นนะฮะ แต่หน้าตรงไม่ค่อยจะชัดเจนนัก องค์พระก็ กดพิมพ์ได้ลึกนะฮะ องค์พระนูนเด่นเป็นสง่า พระเกศก็แกะได้อ่อนช้อยนะฮะพุทธศิลป์แล้วก็ยาวไปจรดซุ้มนะฮะ ด้านข้างนะขอบมีความราบเรียบนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพระสมเด็จ สองหน้านะฮะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ เพราะว่า ในการเก็บ น่าจะเก็บในพื้นที่เปิดนะฮะไม่ได้มี ภาชนะปกปิดไว้หรือเก็บไว้ในหีบนะฮะดังนั้นคราบไคลความเก่าฝุ่นละอองต่างๆก็ลงไปเกาะจับติดในองค์พระก็ทำให้เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะนอกจากคราบไคลความเก่าแล้วเรายังเห็นผิวนะฮะที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ มีรอยแตก มีรอยหนอนด้นนะฮะ อันนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุถึงยุค อีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็เช่นเดียวกัน ตะกี้ที่เรามองเห็นเหมือนมีเส้นแซมใต้ตักก็คือตรงนี้นะครับ แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จสองหน้า เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานแล้วก็พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้มนะครับ องค์นี้พื้นผิวมีรอยแตกชัดเจนกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะ เนื้อนะฮะข้างในเป็นสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองของน้ำลักคุมอยู่นะครับ ส่วนมวลสารต่างๆนะฮะที่เราเห็นก็มีจุดดำจุดแดงนะครับ พระสมเด็จของยุคหลวงสิทธิการนะฮะการงอกของปูนค่อนข้างจะมีน้อยนะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่าเนื้อ นะฮะมีการผสม ไม่เหมือนกับพระยุคปลาย แล้วก็มีน้ำลักมีลักคุมอยู่องค์พระอยู่ ทำให้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะ จำลักษณะไว้น่าจะเป็นเอกลักษณ์ หัวเข่าขวา ไม่มีพระบาทซ้ายให้เห็นนะฮะ หัวเข่าซ้ายเส้นชายจีวรจะเป็นชายจีวรใหญ่นะครับ วงแขนนะก็มีการเซตตัวนะเส้นสายขยุกขยิก น้ำลักคุมไปทั่วทั้งองค์นะครับ ค่าไขความเก่าก็ปรากฏให้เราเห็น หน้าอกก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคหลวงสิทธิการนะฮะ ตะกลายข้างซ้ายจะสูงกว่า ข้างขวานะฮะ ช่วงนี้จะหนากว่านะฮะข้างขวา ส่วนด้านซ้ายจะเล็กกว่าบางกว่า พระเกศนะฮะจะหลดซุ้ม เนื้อก็แกร่งแล้วนะฮะเหมือนหินอ่อนนะฮะ ด้านในเราก็เห็นพวกจุดดำจุดแดง พระพักตร์มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะในส่วนที่ต่ำ ก็มีร่องรอยของรักเก่าที่ฝังติดอยู่นะครับ เส้นซุ้มมีการเซตตัวนะฮะ อันนี้เป็นภาพของพระทั้งสองหน้านะฮะ อันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งนะฮะเริ่มจาก ฐานล่างสุดนะครับ มีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะฮะ อันนี้มีสีแดงของดินด้วยนะฮะ หัวฐานล่างสุดด้านขวานะฮะ ตรงกลางฐานจะไม่มีร่องยุบตัวนะครับ เส้นซุ้มมีมวลสารปรากฏให้เราเห็น จุดสีแดงของดินกำแพง มีความชัดเจนในความเก่านะฮะ เป็นพระที่มีความนิยมใน ยุคก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมี การนิยมพระยุคปลายของหลวงวิจารณ์เจรนัย พระสมเด็จ พิมพ์ของหลวงศิษย์เป็นที่นิยมมาก่อนนะฮะ องค์ที่ดังที่สุดก็คือองค์ของเจ้าขุนเที่ยงนะฮะ ซึ่งมีคนบูชาไป ยี่สิบกว่าล้านนะครับ พระของหลวงสิทธิการในวงการในตลาดก็มีเยอะนะฮะ แต่ราคาก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเจ้าของพระ ขึ้นกับชื่อเสียงของเจ้าของพระนะครับ สรุปว่าพระแท้ๆนะฮะ องค์เดียวกันอยู่กับคนอีกคนหนึ่งก็ราคาต่างกันนะครับ อยู่กับเศรษฐีอยู่กับเซียนพระ ที่มีชื่อเสียงคนเชื่อถือว่า เป็นพระแท้แน่ๆนะก็ราคาสูง อยู่กับชาวบ้านธรรมดา พื้นฐานครอบครัวพื้นฐานสังคม ก็อยู่ในแวดวงของมนุษย์หาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือน พระก็ราคาจะต่ำนะฮะเพราะว่าบอกราคาเป็นพันก็ค่อนข้างจะขายยากแล้วนะฮะ หลักร้อยก็พอจะมีคนซื้อบ้างทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ พื้นฐานของลูกค้าที่ท่านมีนะครับ ระหว่างที่เราดูองค์พระนะฮะก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกในเรื่องของราคาพระเครื่องนะฮะ ทุกคน นะฮะได้ฟังเซียน บอกว่าราคาพระแบบนี้ ราคาหลายๆล้านนะฮะก็อยากจะมี โอกาสที่จะได้ขายพระราคาหลักล้านบ้างนะฮะแต่ ไม่มีลูกค้าอยู่ในกำมือ ดังนั้นก็ต้องขึ้นไปขายเซียนนะฮะเซียนเขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าพระที่บ้านเขาก็ต้องมีเยอะแล้ว นะฮะแล้วเขาก็เป็นพ่อค้าเขาคงไม่ซื้อพระในราคาแพงๆนะครับ ดังนั้นก็ต้องตีเก๊ไป ที่ตีเก๊ก็เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าพระองค์ไหนแท้เขาจะซื้อ นะครับดังนั้นต้องตีเก๊ เพราะไม่ซื้อ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันนะฮะ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ สังเกตดูผิวนะฮะมีการเซตตัวมีตะปุ่มตะปำ โดยเฉพาะในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ร่องรอยของลักที่ยังติดอยู่ก็ยังมีนะฮะ องค์ประกอบต่างๆแบบนี้นะฮะเราจะใช้เป็นจุด พิจารณา ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุถึงยุคหรือเปล่านะครับ เรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงนะฮะเอาไว้ทีหลังนะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้ มันหมดยุคของการดูพระด้วยตำหนิพิมพ์ทรงแล้วนะครับ ปัจจุบันและก็อนาคตนะฮะ พระแท้ไม่แท้จะดูที่ธรรมชาตินะฮะดูที่ความเก่า ดูที่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ สังเกตดูเนื้อนะมีความแกร่งนะครับ แล้วก็ เวลาเราดูใกล้ๆแบบนี้ก็มีน้ำมีนวลนะฮะโทนสีก็หลากหลายนะฮะไม่ใช่เป็นสีเดียวกันทั้งองค์ ตอนนี้เรามาดู อีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีความเก่าปรากฏให้เราเห็น มีร่องรอยของการแตกนะฮะทั่วทั้งองค์นะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะ พระพักตร์นะฮะก็มีการเซตตัว ในส่วนที่ลาดเอียงเราเห็นการเซตตัวชัดเจนนะครับ หน้าอกนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของพระ แม่พิมพ์หลวงสิทธิการนะครับ เส้นชาจีวรเป็นเส้นชาจีวรใหญ่นะครับ องค์นี้มีลักษณะของเส้นรองใต้ตักนะฮะ ประเดี๋ยวเราจะหาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์นะฮะ ซึ่งก็ไม่อยากจะหยดนะฮะเพราะว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์สองหน้านะฮะ กลัวหยดแล้วพระเนื้อพระจะด่างนะฮะ แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์นะฮะก็ต้อง หยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์ ตกลงเราจะหยดมุมบนสุดตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เราหยดน้ำยาเช็คไอแผ่นไซส์ลงไปแล้วนะฮะ ปรากฏว่าน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมกระจายหายไปนะครับก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จเราก็ต้องเช็ดน้ำยาออกนะฮะเพราะว่า ทิ้งไว้นานพระก็จะมี รอยด่างนะฮะทำให้ขาดความสวยงาม อันนี้ตำแหน่งที่เราหยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์นะครับ ลักษณะของพื้นผิวนะมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระที่ทำด้วย ปูนเปลือกหอยนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่สองหน้านะครับ เป็นแม่พิมพ์ขององค์สิทธิการ ซึ่งมีความงดงามชัดเจนในความเก่า นะครับชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ